ก็มีสื่อฉบับหนึ่งไม่ใช่ฉบับดิต้องเรียกว่าสำนักหนึ่งที่อยู่แถวทางที่จะออกไปทางชลบุรีเดี๋ยวนี้สื่อแถวทางออกไปชลบุรีมันมีหลายสำนักเอาว่าสำนักหนึ่งก็แล้วกันก็ไปลงรูปพร้อมกับคำพูดของ CEO ด้านธุรกิจด้านหนึ่งบอกว่ากรณีบ่อนการพนันกรณีคาสิโนแม้แต่กรณียาเสพติดนายบ่อนเจ้าของคาสิโนหรือคนขายหรือแม้แต่ประชาชนในพื้นที่นั้นหากมีแล้วหากเกิดขึ้นแล้วก็จะไม่มีใครเข้าไปใช้หรือเข้าไปเล่นหมายความว่ากำลังจะอธิบายว่ากรณีพรรคการเมืองนักการเมืองรัฐบาลจะสนับสนุนให้มีกฎหมายคาสิโนก็ให้สบายใจได้ว่าจะไม่มีเรื่องที่พวกเราวิตกหรือกังวลหรือแม้แต่การที่คนไทยเองซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของประเทศก็จะไม่เข้าไปเล่นพยายามที่จะโยงให้เห็นว่าบ่อนคาสิโนที่จะเปิดหลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านนั้นเป้าหมายหรือความต้องการจริงๆก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาผมก็แปลกใจว่าไอ้วิธีการอธิบายแบบนี้อธิบายแบบเอาความดีเข้าตัวสนับสนุนสิ่งเลวสิ่งชั่วสนับสนุนสิ่งไม่ดีไอ้สื่อบางสื่อที่มันต้องมีสำนึกของความเป็นสื่อสำนึกที่จะช่วยกันปกปักรักษาบ้านเมืองน่าจะคิดและวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้ว่าไอ้คำพูดคำไหนเนื้อข่าวแบบไหนสมควรที่จะออกมานำออกมาให้พี่น้องประชาชนได้เสพหรือรับทราบแต่เป็นสิ่งที่เราพอกันจะทราบกันดีอยู่แล้วครับพี่น้องครับว่าช่วงหลังๆหมายถึงหลังๆช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาที่เราบอกหรือพูดกันว่าสื่อเองก็อยู่ในสภาวะขาลงโฆษณาก็เข้าน้อยสื่ออยู่ได้ด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานและบริษัทห้างร้านเมื่อสื่อได้รับโฆษณาน้อยก็จะพยายามไปหาช่องทางไปหาคนสนับสนุนไปหานายทุนใหญ่ๆที่ไม่ต้องโฆษณากันตรงๆก็ได้โฆษณาแฝงโฆษณาผ่านนโยบายใหญ่ๆผ่านโครงการของรัฐบาลบางโครงการก็ได้นำเสนอสนับสนุนโครงการซึ่งพี่น้องก็สังเกตหรือดูกันได้ว่าสื่อฉบับไหนบ้างที่ลงข่าวพยายามที่จะอธิบายเรื่องข้อดีของคาสิโนพยายามลงเรื่องของคนที่สนับสนุนแต่เวลาพี่น้องประชาชนพูดถึงข้อเสียพูดถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นสื่อมักจะให้น้ำหนักน้อยนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น3เดือนต่อจากนี้ไปที่ผมพูดกับพี่น้องเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาว่า3เดือนต่อจากนี้ไปจนกว่าจะเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนกรกฎานั้นเป็น3เดือนของการแย่งชิงพื้นที่ข่าวเป็น3เดือนของการแย่งกันอธิบายถึงข้อดีของคาสิโน